ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของเชฟศรทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาต้มยำน้ำข้นกันนะครับ ต้มยำปลาเก๋าน้ำข้นนะ วันนี้อยากกินต้มยำแซ่บๆนี่ครับปลาเก๋า น้องชายเอามาฝาก จากทะเลสดๆนะครับ นี่เครื่องปรุง มีนมจืดมีนี่นะครับ ก็จะเป็นผมผมจะใช้พริกสด ตำสดแล้วก็พริกแห้งคั่วแล้วก็มาตำนะครับรวมๆกันแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่ ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอม นะครับ แล้วก็มะนาวสดๆเลยจากสวนเลยนะครับ แซ่บๆเลยพี่น้อง ปลาเก๋า นี่เรากำลังต้มน้ำอยู่ อันนี้ทานแค่สองคน นี่ครับกำลังต้มน้ำอยู่เด้อ พอต้มน้ำร้อนเราก็จะเอาเครื่องลง เราจะเอาเครื่องตรงนี้ไปลง อันนี้ถ่ายเองมือเดียวเด้อมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาเครื่องขออนุญาตเอาเครื่องลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตามกันอีก นี่นะครับเราก็เอาเครื่องลงแล้วนะครับข่าตะไคร้ลงแล้วนะมาดูฝั่งทางนี้ สีสันเริ่มสวยงามครับพี่น้อง <coughs> ให้เสียงภาษาไทยโดยเชฟศรเหมือนเดิมนะครับสองภาษาครับผมอีสานน้ำแล้วก็ไทยน้ำ แรงตายก็ได้นะครับ แรงตายพอได้ทักคิด นี่ครับ ต้มยำปลาเก๋าน้ำข้น นะครับ เงื่อนไม่เงื่อนไม่รู้อะ นี่ครับ ร้อย นี่ครับเราก็จะใส่ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับแต่ผมจะใส่ชูรสไปหน่อยนึง อันนี้เป็นชูรสของผมนะฮะผมจะใส่ขวดไว้เพราะว่าผมขายอยู่หน้าร้าน นี่ครับใส่ไปหน่อยนึงฮะ เก็บแล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลานะครับไม่ใช่น้ำปลา นี่น้ำปลา ยี่ห้ออะไรผมไม่บอก ผมจะใส่อ้าวใส่เข้าไปหนักๆหน่อยเพราะว่าเราเป็นน้ำข้น เราต้องมีนมนี่ครับ ผมใช้นมจืด นมจืดตาวัวแดงเพราะว่าเราไม่ได้ ทำร้านอาหารนะฮะผมทำกินเอง ก็ใช้แบบง่ายๆครับ จริงๆต้องใช้ตานกเหยี่ยว นี่ สีสันเป็นไงมั่งพี่น้องเราก็จะเอาปลาลงนะครับปลาลงเลยเดี๋ยวผมหาที่ตั้งก่อน รู้สึกเหมือนจะคว่ำนะ นะมีตัวช่วยแล้ว แสงมันไม่ค่อยได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาหัวมันลงก่อนหัวปลาไม่ใช่หัวมัน ครับ แล้วก็จะหยิบลงหรือว่าเราจะเทลงทั้งถาดเลยก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมจะค่อยๆหยิบลงนะ เราก็จะไม่คนมันนะเดี๋ยวมันจะคาว อันนี้แสงมัน ไม่ได้ครับแดดออกผมทำอยู่หน้าบ้าน นี่ ใส่เนื้อปลาลงไป รอให้เขาเดือดสักพักนึง เป็นต้มยำน้ำข้นที่สุดๆ ครับ ครับเราก็จะกดลงให้เขา ลงไปอยู่ในน้ำนะฮะเราก็จะแช่น้ำเขาไว้ ให้เขาสุก นี่ สีสันสวยงามน่าทานเหลือเกินครับ เดี๋ยวเรา พอเสร็จการปรุงการอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่นมลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วก็จบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวแล้วครับมะนาวสดๆพี่น้องเอ้ยบักนาวสดๆนี่บีบลงไปเลย นี่ครับ สดแน่นอนนี่มะนาวแท้ๆ สดแน่นอน บีบมันลงไป เอาเปรี้ยวๆหน่อย แซ่บๆจังหน่อย นี่ นี่เราก็จะเหลือเครื่องไว้โรยหน้าตอนตอนเราทำเสร็จเราก็จะ นี่มีใบมะกรูดแล้วก็มีหอมนะ ใบมะกรูดมีหอม ลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการชิมสักนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นม สำเร็จเสร็จสิ้นหนู เออหนูเราก็จะใส่ <laughs> เท่ากับที่ใส่นมนะครับเด้อนมจืด ใส่นมจืดโอ้ยเบาพิษพี่น้องเลย นี่ใส่นมจืดเข้าไปนี่ครับใส่ นี่เมียซื้อมาไว้กินแล้วก็จะใส่เข้าไปนะจริงๆเราต้องใช้ตานกเดี่ยว ขโมยนมเมียครับขโมยนมเมียมาใส่ ต้มยำน้ำข้น เดี๋ยวเราก็จะชิมนิดนึง ถ้ารสชาติได้เราก็จะใส่ผักนะพี่น้องนะ คำว่าผิดหวังไม่เคยมีกับเชฟศร แซ่บคือเอาพี่น้องเลยแซ่บคือเอาแซ่บคือเอา นี่เราก็จะใส่ผักตบท้ายลงไป ครับ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น นะ เป็นอันเสร็จสิ้น สุดยอดคือเอาครับพี่น้องสวัสดีครับ